น้องเพลงแฟมิลี่
HARAJUKU Thailand ฝั่งตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะ มิซังรู้สึกคุ้นๆไหมคะมิซัง
สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องเพลงแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะหนูจะมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะฮาราจูกุนะคะ อิราชัยมาเซ
มีมุมให้ถ่ายรูปเพียบเลยนะคะ อันนี้มีร้านบิงซู
กินอะไรกินไอติมเหรอ
ร้านไอติมนะคะ คัตสึ
ไว้
เป็นนม
นี่มาดูสตรอเบอรี่บลูเบอรี่นี่ก็คือไอศครีมมีสองอย่างใช่ไหมนมสดกับ white malt ใช่ไหมแต่ว่าโคนอ่ะเลือกได้เนี่ย
เอาอันนี้ด้วยค่ะขายยังไงคะปลาขนมปลา
original
อันนี้จะเป็นเซตละ69
ไม่ใช่
จะมี10 ตัวค่ะ
แล้วเอานมสดธรรมดาเหรอหรือว่า white malt
โอเคเอาเซตหนึ่งค่ะ
เซตหนึ่ง
ขนมปลาขนมปลาพิงชอบ
เอา อ๋อ ไทยากิเหรอเอาไอติมนมสดหนึ่งโคน
ใช่ใช่ค่ะ
original
ครับผม
เอาถ้วยด้านล่าง
ขนมปลาไทยากิ <laughs> ของชอบอืมหอม
อ๋อมีอันนี้ด้วยเหรอคนญี่ปุ่นด้วยเหรอ
เนี่ยเพลงได้ละ เพลง เป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
เอ๊ะตึกไปก็ได้มีอะไรก็ซื้อจากตรงนี้ เดี๋ยวขายไอติมน้องเพียงโอ้กินปลาแล้วปลาเสียบใหม่หน่อยแล้วแพ้จะถ่ายลูก
โอ้โห อันนี้นี่ เก็บหน่อย
เสียบปลาใหม่หน่อยเร็ว
หลบน้องเพลงหลบมุมก่อนเพลงมาถ่ายตรงนี้นี่ใต้ต้นซากุระนี่มา
ค่ะ
ต้นไม้แท้นะน้องเพลงเนี่ย
เออ
แท้เลย เหมือน
โอ้โห
ซากุระเลย
นี่นะ
ดินแดนแห่งซากุระ
เดี๋ยวนะคะ
อร่อยมาก
ฮะ
ปลาอร่อยมาก
น้องเพลงกินอะไรคะ ไอติม อือหือ
หนูกินปลาด้วยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ มันหมดแล้วอะ
วันนี้อากาศดีด้วยนะคะ ไม่มีแดดแล้วก็เย็นอากาศเย็นด้วย ได้บรรยากาศสุดๆ HARAJUKU THAILAND โอ้โหน้องเพลง ปิดปากด้วยเช็ดหน่อยลูก
คุณแม่คะ เอาปลาอีกได้ไหมอะคะ
อยู่กับพ่อ
ไม่ค่ะ มันหมดแล้ว
อันนี้โอเด้งนะคะ อันนี้ร้านขายโอเด้ง มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆเยอะเลยนะคะ นี่เป็นรูปภูเขาไฟฟูจิ
กินตลอดเลยอ่ะ
นี่ร้านขายอะไรคะ
แล้วฉันกินหมดเลยไหม
ย่างซีอิ๊ว มีมุมให้ถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย แต่ร้านขาย
แม่เห็นไหม
อะไรคะ
หันไป
ปะ อันนี้มา ร้านค่ะ โหวิวดีมาก ไปถามกิบตรงนี้คิดตรง อันนี้มีให้นั่งเรือเป็ดด้วยนะคะ
ลำเล็ก
เรือบริการ
อยากเล่นไหม
อันนี้เป็นจุดซื้อตั๋วนะคะ
เหนื่อยค่ะ
มีให้อาหารปลาด้วยนะน้องเพลง นี่มีให้อาหารปลาด้วย
โอเค
อยากลงเรือ
อยากให้
ลำเล็ก
50 บาทมีสองที่นั่งนะลำใหญ่120
เรือเป็ด นั่งเรือเป็ด ไปเดิน
เจอราเมงมาแล้วหิว
นี่ขาย อาหารญี่ปุ่นค่ะเบนโตะ
ตรงนี้มันต้องเป็นสะพานแดงหรือเปล่า ไม่ใช่สะพานนี้นะไม่ใช่สะพานปูนนะ มันต้องเป็นสะพานแดง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ตรงกลาง
น้องเพลง
จนไปซอยนู้นก่อนไหมจะไปไหน
น้องเพลงไปยืนตรงนั้นไปโกโก้นั่นไป
จะไปบีมตรงนั้นน่ะ
สวยไหม
อือหือ สุดๆเจ๋งเลย
เอาออกเลยค่ะแมสออกค่ะแล้วก็หันมาสวยๆค่ะ
มีพอยขาด้วยนะ โคโค่
มันชอบไหม
ไก่บ้านเก๊ะ
นี่ไงสองคนไปนั่นมาขายอาหารใต้
<laughs>
แม่หนูเจอนกแก้ว
ฮอกไกโดซีฟู้ด อันนี้ตรงนี้เป็นศาลแมวนะคะ
โอ้ยแฉะ
ไหว้พระดีกว่า
ค่ะเอาไปน้องเพลงไปไหว้พระกับมิซัง
อะไรอ่ะคุณแม่
ไหว้พระเป็นศาลเจ้า
เขาปลอมหรือเปล่ามิ
เขาไหว้ได้ไหว้เถอะ
เอาไหม
เป็นศาลเจ้าแมวเหมียว
แล้วจะกินร้านนี้มั้ยล่ะ
ต้องไหว้ยังไงคะมิซัง ไหว้แล้วก็เขย่ากระดิ่งสั่นกระดิ่ง อ๋อว่า
จำไม่ได้แล้ว
<laughs> คนญี่ปุ่นก็ไม่รู้วิธีไหว้เลย
นานแล้ว
แล้วก็ยังไงเอาไว้ทำอะไร
ขอให้คลิปนี้ปังๆเฮงๆนะคะขอให้มียอดวิวเยอะๆนะคะสาธุ นี่ ไหว้ศาลเจ้าแมวเหมียวเสร็จนะคะ ก็ มาเขียนป้ายคำอธิษฐานตรงนี้เลย ตรงนี้เลย
อะไร
ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
โอ้
ก่อนที่จะเข้าไปไหว้ศาลเจ้า
เฮ้ยพ่อเขาโยนเหรียญอ่ะ
ใช่ก็คือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ต้องซื้อป้ายอันเนี้ย
ตรงนี้คือฮาราจูกุเอาท์เลทค่ะ
นะครับต้องซื้อป้ายตรงนี้แล้วเขียนคำอธิษฐานแล้วก็ไปห้อยไว้ตรงศาลตรงโน้นนะ
ต้องซื้อป้าย ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนคำอธิษฐาน แล้วก็ ไปไหว้ ตรงที่ศาลเจ้าตรงนู้นนะคะ แขวนไว้ตรงนู้น
เป็นร้านไปดูไหม
ของตุ๊กตาญี่ปุ่นน่ารักจัง นี่นะคะ ของก็จะมีประมาณนี้ ตุ๊กตา ตุ๊กตาแมวกวัก โอ้โห ตุ๊กตาญี่ปุ่นน่ารักมาก ของก็จะประมาณนี้นะคะ มีของเล่นเนาะ ตุ๊กตาญี่ปุ่น ไม่
สวยอะคุณแม่อันนี้คืออะไร
หินนำโชคค่ะ อันนี้เป็นเครื่องราง เป็นเครื่องราง
อะไรอะคะคุณแม่
มีชุดให้เช่าด้วยนะคะ ค่าเช่า 350 บาท แล้วก็ค่ามัดจำอีก 250 ค่ะ พอเอาชุดมาคืนแล้วก็ได้ค่ามัดจำคืนนะคะ นี่เด็กๆใส่ชุดแล้วไปถ่ายรูป อุ้ยน่ารักจัง
เร็วมาแล้วลูก ข้างในมีอะไร
ฮาราจูกุสเตชัน อ๋อ ตรงนี้ก็สวย มีมุมให้ถ่ายรูปเต็มเลย
ให้ไปยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม เอาไปเยอะเลยค่ะ ยังเปิดไม่เต็ม 100% นะคะ แต่ก็โดยรวมก็ถือว่าสวยนะ มีจุดให้ถ่ายรูปเต็มเลย <laughs> อันนี้เหมือนเป็นตรงที่เป็นบ่อน้ำร้อนเนี่ยมีลิงมาอาบน้ำพุร้อนอ่ะ
ยิ้มยิ้มสวยๆ โอเค
มานะเอาเลทเครื่องครัวนะคะ
อยากเข้าไป
โดนใจสายแม่บ้านอย่างเรามากค่ะ
มันมีโซนอะไร
เวลาทำอาหารญี่ปุ่นต้องใส่จานอย่างนี้
มีจานพับได้ขายไหมแบบนี้
จานพับได้ไม่มีค่ะ อยากได้จานพับได้ไหม
อยากได้ ขายเท่าไหร่อะคะ
เป็นชามญี่ปุ่นนะคะ มันต้องจับซะแล้ว ขอบคุณค่ะ โอ้โห ถูกใจสายแม่บ้านอย่างเรามาก
จานนั้นที่ซื้อวันนั้นก็ซื้อที่
เห็นอย่างนี้แล้วคิดถึงคุณยาย
แต่ไฟที่บางแค
เวลาทำอาหารญี่ปุ่นให้กิน
แม่มานี่หน่อย
250 บาทอะเป็นชุดเนี่ยเป็น
<laughs> ต่อชุดหรือต่อใบ
แม่มานี่หน่อย
อะไรจ๊ะ
ช้อนทองถูกมากเลย15 บาท
ไม่อยากได้หรอ
เอาวันนี้สวย
มันจะลอกอะสิลูก
ฮะ มากเหรอ
คุณแม่ถูกใจปิ่นโตให้มาดูนี่ คุณแม่ชอบปิ่นโต คุณแม่ชอบหม้อกระทะร้อน
อันนี้มันคืออะไร
นี่กรรไกรแม่ซื้อไปแล้ว
อันนี้คืออะไรอะ
ที่บีบมะนาวค่ะ
อ๋อเหรอ
ปิ่นโต 240 บาทจ้า
โอ้โหเอาไว้ทำอะไรอะ
ไม่ไปถือให้หน่อย ถือหน่อยค่ะ
ใส่ของบาร์บี้เหรอ
1 2 3
หนูชอบอัน 3อันมากกว่านี้
ไว้ห่อข้าว ไว้ห่อข้าวไปโรงเรียนนะคะ
ถ้าหนูเอาได้หนูเอาสีพาสเทลไปแล้วเนี่ยอันเนี้ย
หนูถือ2ใบ ถือมือละใบ
เอ้า
แล้วก็ยก
ทำไมมันคนละสีอะ เอาสีคล้ายๆกัน
เฮ้ยเอาไปเนี่ย ไป
ทำไมคุณแม่ไม่ซื้อปิ่นโตตั้งแต่แรกอะ
คุณแม่ชอบ คุณแม่ชอบปิ่นโต
ไม่ได้ใช้
เฮ้ยน้องเพลงอันนี้เจ๋งกว่าอีก
อะไรอะ
นี่ค่ะ
โห
เป็นเซต จับเข้าเซต
โอ้โห Amazing
อันนี้ก็วางน้ำจิ้ม อันนี้ก็วางปลา วางผัก วางผัก วางข้าวอะไรอย่างเงี้ย เป็นเซต ถึงเจอเขาวงกตแล้วนะคะ น้องเพลงจะเอาตัวรอดให้ได้ยังไง
ไม่จะไปไหน
เอาเดินไปเลย เอาเพลงจะทำยังไงถึงจะไปได้ <laughs> เกือบแล้ว เกือบไปแล้ว ตรงนี้ก็สวย ว้าว สวยสุดๆเลย ปะครับ ยังตัวเล็กๆอยู่เลย เดี๋ยวอีกไม่นานเรามาก็คงจะตัวโตแล้วเนาะ อากาศดีๆเลย หมึกย่างซีอิ๊ว เอาไงคะ
ตอนนี้รบกวนลูกค้ารอ1 นาทีนะครับอย่าจับฝาหม้ออย่าจับโดนหม้อนะครับ อีก1 นาทีมาเปิดฝาให้นะครับ
โอ้โห
อันไหนของหนูอะคะ
เติมน้ำเข้าไปครับ
หนูไปนั่งกับคุณพ่อดีกว่า
นี่ของใครของพ่อเหรอ
ใช่ มีข้าวด้วย ใครจะไปกิน
ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวจะ
ขายค่ะ
ห้ามจับนะร้องมากๆไม่ธรรมดาด้วย
ไม่มีวันจับอยู่แล้วค่ะ
แค่เห็นก็ตกใจแล้วเหรอเธอกินเลยค่ะกินไม่หมดก็ไม่เป็นไรกิน
หนูใช้ตะเกียบไม่เป็น
เอาใช้ตะเกียบไม่เป็นอีก มานี่ยังไงเหรอใจใช้อย่างนี้เหรอ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
น้องเพลงเวลาบอกว่าจะทานแล้วนะคะ ต้องพูดว่าอะไรคะ
いただきます
อ๋อ
ถูกไหมคะพี่ซัง
ถูกถูก ขอซ่อมเขาไหมน้องเพลง
อ่ะน้องเพลงพูดดังๆพูดดังๆจะกินแล้วใช่ไหมพูดว่าอะไรนะ
จะกินแล้วใช่ไหม
いただきます โอ้โหหมูมาซะเยอะเลย
นี่คือข้อดีข้อเดียวที่เห็นจากการดูดาบพิฆาตอสูร
ขอซ่อมเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
เช็ดปากนะ ออกนะ
น้องเพลงนี่มันมีแต่หมูเนื้อ หมูมันหมู